สบายดีน้องนางเฮียนโมทุคคนเจ้าครูซื้อเจ้าครูจันทพรเป็นครูประจำชั้นป .1 ยินดีตอนหับพวกลานเข้าสู่ทรงเฮียนใหม่ทรงเฮียนสองพันสองเอ็ดห้าองพันสงองมื้อนี้เจ้าครูจะพาพวกลานมาเฮียนวิชาคณิตศาสตร์ในชั้นป .1 เพื่อบรเป็นการเสียเวลาเขามาเข้าบนเฮียนกันเลยเนาะ มูนีแมนวันอังคารวันที่สองเดือนสิบเอ็ดพักจิกปีซองพันสาวเอ็ดวิสาขนิาสาตบทชีหนึ่งการเปรียบเทียบจำนวนเขามาเข้าข้อที่หนึ่งกันเลยเนาะการเปรียบเทียบจำนวนท้าครูจะมาอธิบายเครื่องหม้น้อยใหญ่เท่ากับและบอกว่าสัญลักษณ์เครื่องไม้ น้อยใหญ่เท่ากับแมนเป็นเอาได้เนะสัญลักษณ์เครื่องไม้น้อยกลัวแมนปลายแหลมจะสีมาทางเบื้องที่น้อยกลัวหรือว่าจํานวนที่น้อยกลัวและตัวเล็กที่น้อยกลัวส่วนปากจะอาไปเบื้องทีไล่กลัวจํานวนที่ไล่กลัวหรือว่าตัวเล็กที่ไล่กลัวส่วนเครื่องไม้ไล่กลัวแมนปากจะอามาทางเบื้องทีไล่กลัวตัวเล็ไล่กลัวจํานวนไล่กลัว ปลายแหลมจะชี้ไปทางเบื้องทีน้อยกว่าจํานวนทีน้อยกว่าหรือว่าตัวเลขทีน้อยกว่าส่วน,ค ceu, น nee er เครื่องไม้เท่า <t> ก <aya> ับแมนเบื้องนี <ts> ้มีห้าละเบื้องนี้มีห้าเขาก็จะใส่เครื่องไม้เท่ากับเบื้องนี้มีสิบเบื้องนี้มีสิบเขาก็จะใส่เครื่องไม้เท่ากับว่าจะเป็นจํานวนได้หรือตัวเลขได้ก็ย่าถ้าว่าซองเบื้องนี้ห้างมีตัวเลขหรือว่าจํานวนทีเท่ากันหรือคือกันให้พวกล่านใส่เครื่องไม้เท่ากับเลยเนาะ ่อไปสักครูจะมาเกตตัวอย่างให้พวกล้านเบิ่งข้อหนึ่งเนาะให้พวกล้านเอาปืนแบมเฮียนข้อพวกล้านขึ้นมาปืนแบบเฮียนคาิซ่าแซนปหนึ่งแมนจะเป็นแบบนี้มีหัวชีเรื่องอะไรมีหน้าปกแบบนี้ให้พวกล้านเปิดไปหน้าทีหกขอ้องปืนเลยเนาะพวกล้านเห็นเราบ่เอาปืนขึ้นมาแล้วเปิดไปหน้าทีหกเนาะน้าทีหกแมนจะเป็นแบบนี้ ให้พวกล้านมาสร้างเกียรตเบิงหูพับทีนึงนี่เนาะว่าพวกล้านเห็นี่ยังเดหูพับทีนึงนี่แมนจะมีหัวคนและตงังบ้าน,นี้เขาจะมาน,นับจํานวนหัวคนและจํานวนตังว่ามีเท่าได้เนาะหูพับทีนึงนี้สักครูจะแกให้พวกล้านเบิงก,ก่อนเด้อเฮาเฮาจะมานับจำนวนนำกันเลยเนาะว่าหัวคนแมนมีจักจำนวน เละต่างมีจากจำนวนแล้วเขาจะใส่สัญลักษณ์ได้เขามาเริ่มนับกันเลยเนาะเขาจะเริ่มนับจากจำนวนหัวคนก่อนให้พวกล่านนับไปพร้อมกับเจ้าครูเดอ้อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหัวคนแมนมีหกจำนวนเขาก็จะมาเขียนเลขหกใส่เนาะ พลานเข like okay. ียนเป็นระบอเลขหกคันยังบเป็นให้พลานเบิงและเขียนไปตามสโคเดอร์เราจะคิดแต่เทิงคิดลงมาและออมวงมวนอยู่ทางลุ่มพลานเป็นระบอเลขหกเลขหกเราจะเขียนแบบนี้เนาะต่อไปเราจะมานับตั้งว่ามีจักจำนวนเนาะเราเริ่มนับไปพร้อมกันเลยหนึ่งสองสามสี่ห้า ตั้งแมนมี้าจำนวนเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเราจะมาเคลียร์้าใส่เลียร์ฮพวกล้านเป็นะบถ้ายังบบเป็นให้พวกล้านเบิ่งและเขียนไปพร้อมเจ้าคูเดอ้อจะคิดซื้อทั้งเท,งทิงคิดลงมาและโค้งมาแนวนี้พวกล้านเป็นบอเลียระเลียร์ฮา,าจะเขียนแบบนี้เนาะต่อไปให้พวกล้านสร้างเกตเบิ่งระวางเล,ล,ล็กหกและเลขยร์ ตัวได้มันมีจํานวนไลก่กลัวและตัวได้มันมีจํานวนลนกลัวหรือว่าเท่ากันบอ่อให้พวกล้านสร้างเกตเบืองเนาะจานวนหัวคนมันมีหกจำนวนตังมันมีห้าเพราะฉะนั้นแล้วจํานวนหัวคนหกกว่าจะไล่กลัวจําจนวนตังที่มีห้าเนาะเพราะฉะนั้นเราจะใส่เชนยลักเครื่องไม้ไลก่กลัวเน,ะนาะเชนยลักเครื่องไม้ไลก่กลัวแมนปากจะอามาเบื้องที่ไลก่กลัว และปลายแหลมจะซีไปทางเบืองทีน้อยกว่าเนาะปลายแหลมจะสีไปทางเบืองทีน้อยกว่า,า,า,วาพวกล่านไดรละบบพวกล้านเข้าใจอยู่บบข้อนี้ต่อไปให้พวกล่านมาเบิรหูพับที่ซองเนาะชวนหูพับที่ซองนี้ซ่าคูจะให้พวกล่านลองแกเองบิงเนาะแกสิป,ปุ้งข้อพวกลานเองเบิรงว่า,วาพวกล่านจะแกได้บบข้อที่ซองนี้ก็แกแบเบเดียวกันกับหูพับที่หนึ่งนี้เนาะ เฮาก็มานับจํนวนนกมักวยเบิ่งว่ามักวยนี้มีจักจํานวนและเฮาสิครอย่างใสจํานวนจานมีจักจํานวนเฮาก็แค่ใสและเฮาก็มาสังเกตเบิ่งว่าจํานวนมักวยและจํานวนจานแมนเท่ากันบ่หรือว่าตัวได้หลายกว่าตัวได้น้อยกว่าและเฮาควรจะใช้สัญลักษณ์เครื่องหมายตัวไดเข้าในข้อที่2นี้น้อให้พวกาลองแกะสิปุมของพวกาเบิงเดอต่อไป ข้อสามกับข้อสี่เนาะให้พวกลานสังเกตเบ่งข้อสามเลยข้อสี่อยู่นาที่เจ็ด้องปืนแบบเฮียนเด้อข้อที่สามเลยข้อที่สี่นี่แม่ซาคูจะมอบเป็นเบบกบานให้พวกลานแกใส่ปืนมล้องตนเองแล้วทายส่งกลับมาให้ซากูเด้อข้อที่สามเลยข้อสี่ก็แกแบบเดียวกับข้อที่หนึ่งและข้อที่สองที่พวกลานได้ลองแกพันมานั่นเนาะข้อที่สามจำนวนใบบัวพอกับจำนวนกบบอ ข้อนี้ก็ให้พอล้านมานับคือกันกับข้อที่1และข้อที่2องเนาะนับไปนับจํานวนกบว่าจํานวนกบมันมีจักจานวนเฮาก็ไปเขียนตัวเล็กใส่ปึ้มข้องเฮาหลังจากเฮาเขียนแล้วแล้วเฮาก็มานับจํานวนใบบัวเนาะว่ามีจักจํานวนเฮาก็ไปเขียนตัวเล็ใส่ปุ่มข้องเฮาแล้วให้เฮามาสร้างเกตเบิ่งระหว่างจํานวนกบกับจํานวนใบบัวตัวได้ไรยกลัวหรือว่าตัวได้น้อยกว่าหรือว่าเท่ากันบอให้พวกล้านใส่สัญลักษณ์ไปเลยเนาะคะันพอล้านคิดว่าน้อยกว่า ใหญ่กลัวรีว่าเท่ากับตามที่พบรล้าดจะเกมมานั้นต่อไปข้อที่สี่จำนวนแมงกะเบือกับจำนวนดอกไม้อันได้ไล่กลัวข้อที่สี่ก็เส้นเดียวกันเนาะให้พวกล้านมานับจํานวนดอกไม้นับไปว่าดอกไม้มีจักจานวนแล้วพวกล้านก็เขียนตัวเลขใส่ในปุ่มของพวกล้านเองหลังจากทีแล้วนับแล้วเขียนแล้วพวกล้านก็มานับแมงกะเบือต่อว่ามีจักจํานวนแล้วพวกล้านก็เขียนใ่ แล้วให้พวกนั้นสังเกตบางวาระวงังจํานวนแมนกับเบือ้อและจํานวนดอกไม้แมนตัวได้ไลก่กลัวตัวได้น้อยกลัวเรียกว่าเท่ากัน <c oughs> พอส่วนข้อสามกับข้อสี่นี่แมนเป็นเวกบานเนาะให้เขียนใส่ปึ้มแล้วก็ทายส่งมาให้ซากูเดอสําหรับการเห็นการซ่อนทางออนไลน์ของพวกเขาในเมือน,นี้ก็หมดเพียงแต่เท่านี้พวกเรายังมีข้อได้หรือว่าบอนได้บ่เข้าใจก็สามารถ แสบเรือว่าโทรมาทา้ซคูได้เนาะผ่านเบอร์โทรที่้าคูได้ให้ไว้สำหรับการเรียนการส่อนในมือนี้ก็หมดแต่เพียงเท่านี้ขอขอบใจ